ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับการดูดวงเสี่ยงทายทำนายไพ่ทาโร่กันนะครับนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นไม่มีการชักชวนทำบุญไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคครับมาเข้าเนื้อหาการดูดวงกันเลยนะเราก็จะมาทำนายทายทักดูดวงเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่สากลกันเช่นเคยนะครับตามปกติหัวข้อ random แบบนี้ผมจะใช้ไพ่หนึ่งถึงสองสำรับตามความเหมาะสมของเนื้อหาซึ่งวันนี้จะใช้ไพ่หนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับนะและการทำนายของผมนี้ก็จะอ้างอิงเนื้อหาตามแนวทางทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับและทุกคำทำนายนี้นะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่อ้างอิงจากเนื้อหาสากลดังกล่าวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะวันนี้เราก็จะมาทำ random เสี่ยงทายกันเช่นเคยนะครับ random เสี่ยงทายวันนี้ก็จะมากันในหัวข้อที่ว่า ข่าวดียิ่งใหญ่ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้เออข่าวดียิ่งใหญ่ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ว่ากันไปตามความเชื่อและการเสี่ยงทายมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้แล้วแต่วาสนาเดิมที่มีมาดูเพลินๆเป็นแนวทางนะครับนะโอเควันนี้คุณได้ไพ่ แปดถ้วยเฮ้ยดีดีพอแปดถ้วยออกมาบางคนอาจจะคิดว่าไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่นะแปดถ้วยผมมองในแง่ดีว่า คุณกำลังจะได้เจอสิ่งใหม่ๆ move on จากบางอย่างได้ปัญหาเก่าคลี่คลายอะไรแบบนี้เอ้ยไม่ธรรมดาเดี๋ยวมาดูขยายกันซิว่าแปดถ้วยนี้ ก็คือเรื่องอะไรอ่าแปดถ้วยนี้คือเรื่องอะไร คุณจะ move on จากสิ่งใดๆได้หรือมีเหตุการณ์ใหม่ๆดีๆเกิดขึ้นแน่ๆทรงนี้ ขอไพ่ขยายหน่อยสิครับ นี่ไง The Hermit ไพ่ฤาษีออกมาแล้วคุณจะได้รับความสงบสุขในเบื้องต้นนะความสงบสุขเกิดขึ้นแน่ๆที่ผ่านมาจากแปดถ้วยผมมองว่าคุณอาจจะเจอเรื่องความวุ่นวายพิลึกกึกกือสารพัดปัญหาสารพันปัญหาจากผู้คนมากคนมากความอะไรแบบนี้หรือปัญหาใดๆก็แล้วแต่ที่คุณจะเดินจากมาได้หันหลังให้ทุกปัญหาไม่ได้แปลว่าหนีปัญหานะแต่หมายความว่ากรณีที่หนึ่งคือตัดใจไม่เอาละเออแก้ไขไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหาทำสิ่งใหม่ๆดีกว่าหรือกรณีที่สองคือปัญหาคลี่คลายคุณจะพ้นออกมาได้และคุณจะได้ความสงบกลับคืนมานี่ไง ความสงบกลับคืนมาบางท่านที่มีเวลามีความสะดวกสามารถไปปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะไปที่วัดที่สถานปฏิบัติธรรมหรือทำใจให้สงบอยู่ที่บ้านก็ได้การปฏิบัติธรรมอยู่ที่ใจ keyword คือความสงบทางใจไม่ว่าร่างกายคุณจะอยู่ที่ไหน ขอให้จิตใจสงบเป็นใช้ได้นะและราศีกันก็เด่นไม่ว่าคุณจะเป็นราศีใดดูได้ทั้งสิ้นแต่ราศีกันก็เด่นใบนี้มานะครับโอเคไปดูกันต่อนะครับแล้วก็เออ การเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกท่าทุกราศีทุกท่านดูได้นะครับ หัวข้อของเราเป็นหัวข้อสบายๆใช้เป็นแนวทางได้นะ แล้วก็ นี่ The Hermit ตามด้วย The Fool มันดีไหมล่ะ สุดยอดไพ่รู้ใจเราอีกแล้ว เออ ความสงบมาคู่กับความสบายใจ สงบและสบาย Hermit กับ The Fool สงบและสบายแปลว่าอะไร แปลว่าจิตของคุณร่างกายของคุณจิตใจของคุณจะเป็นอิสระมากขึ้นจากพันธนาการทั้งปวง ถ้าคุณเคยมีปัญหาย้ำอีกทีว่าถ้าคุณเคยมีปัญหา มันจะคลี่คลายได้ จะหลุดพ้นออกมาได้ จะได้รับความสุขสงบกลับคืนมา และมีความสุขบันเทิงเริงใจ ความสุขบันเทิงเริงใจไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไปลันลาเฮฮาปาร์ตี้กับใคร แต่หมายความว่าจิตใจคุณจะเป็นอิสระอย่างมากในไม่ช้านี้ หรือบางท่านเกิดขึ้นแล้วนะครับ พลังงานสามารถเหลื่อมทางเวลากันได้ ไม่ต้องไปปักใจว่าจะต้องเสี่ยงทายวันนี้จะต้องเกิดเดี๋ยวนี้หรืออีกหนึ่งเดือนอะไร อย่าไปล็อกเวลา ช่วงเวลาสามารถคลาดเคลื่อนได้ แต่ที่แน่ๆจะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว คุณจะมีความสุขสบายความบันเทิงนะ ความโล่งใจอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกัน เออ ดีงาม มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ อืม ข่าวดีอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ ขอไพ่ขยายความหน่อยซิว่าจะเกิดสิ่งดีๆใดๆ ความสบายใจมาแล้ว แนวโน้มดีแล้ว แล้วก็ โอ้โห ราชินีถ้วย Queen of Cups ยินดีด้วย ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมา ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาก็แล้วแต่นับจากนี้ชีวิตคุณจะถูกยกระดับให้สูงขึ้น ยกระดับสูงขึ้นอาจจะไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยนอนหลับหนึ่งคืนตื่นมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีทันควัน อันนั้นก็เวอร์ไปไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่อันนี้หมายความว่าเมื่อปัญหาคลี่คลาย คุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีจากคนรอบข้าง ถ้าคุณเคยถูกใส่ร้ายใส่ความหรือถูกปัญหาใดๆรุมเร้ามา ผู้คนจะเข้าใจคุณ เออ ปัญหาจะคลี่คลาย คุณจะได้รับความยุติธรรม แล้วก็เรียกว่าได้รับการเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากคนรอบข้าง ถ้าคนเคยเข้าใจผิดคุณ คนจะเข้าใจคุณถูกต้อง และกลับมาเข้าข้างคุณเหมือนเดิม กลับมาสนับสนุนคุณเหมือนเดิมแบบนี้ คุณจะเป็นที่รักมากขึ้นของผู้คนทั่วไป และใบนี้ความราชินีถ้วย บุคลิกภาพของคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคนอ่อนโยน สุภาพอ่อนโยนอยู่แล้ว ยิ่งทำให้คนรักคุณได้ง่ายมากขึ้นเลย รักในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงความรักเชิงคู่รักชู้สาวอย่างเดียวนะ หมายถึงกัลยาณมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทมิตรสหายได้หมด เอาเป็นว่าคุณจะถูกใครๆมารุมรักรุมชอบ เป็นที่ชื่นชมยินดีประมาณนี้ เรียกว่าอยู่ดีๆก็ฮอตขึ้นมาในสังคมของคุณ เอาลองสังเกตดู มันจะมีปัจจัยบางอย่างไม่ว่าจะเป็นความสามารถของคุณจังหวะชีวิตดวงเปิดจังหวะดีหรือแม้แต่คุณไปทำกิจกรรมบางอย่างแล้วเกิดประโยชน์ต่อคนหมู่มากทำให้ผู้คนหมู่มากชื่นชมคุณก็ได้เช่นกันนะครับ เออ ลองดูนะ มาดูกันต่อสิ ข่าวดีอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ โอ้โหเก้าเหรียญอุดมสมบูรณ์พูนสุข Nine of Pentacles วันนี้มีทั้ง Hermit The Fool ราชินีถ้วยและเก้าเหรียญ จากที่คุณเคยมีปัญหาใดๆอยู่ คุณจะพลิกฟื้นได้ ถ้าคุณเคยมีปัญหานะ ปัญหาจะได้รับการแก้ไข แต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาใดๆ แปลว่าคุณจะสุขสบายยิ่งขึ้นไปอีก ท่านที่มีความทุกข์จะพ้นทุกข์ ท่านที่มีความสุขจะสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เก้าเหรียญเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ เป็นไพ่เศรษฐีอีกใบหนึ่งและย้ำเช่นเคยว่าการเสี่ยงทายได้ไพ่เศรษฐีไม่ได้แปลว่าหยิบปุ๊บรวยปั๊บ แต่หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะฐานะดีขึ้น มีโอกาสมั่นคงมั่งคั่งขึ้นโดยลำดับและตามความขยันนะครับ ดูดวงเราย้ำเสมอว่าดูแบบไม่งมงาย ดูแบบเป็นแนวทางชีวิตนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติเมื่อดวงดีแล้วให้ไปปฏิบัติดี นี่คือการดูดวงที่สร้างสรรค์ไม่งมงายนะครับเก้าเหรียญบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าคุณขยันขันแข็ง ถ้าทำในสิ่งที่ถูกที่ควรอะไรแบบนี้นะ ขยันเก็บออมแล้วก็อย่าไปสุงสิงกับคนที่ชักจูงคุณไปในทางที่ผิดแบบนี้นะ คบคนดีคบบัณฑิตอะไรแบบนี้ชีวิตก็จะดีประมาณนี้เลย ที่แน่ๆคือความอุดมสมบูรณ์จะค่อยๆเพิ่มขึ้นโดยลำดับ ใครที่คิดจะเก็บออมเงินสามารถทำได้ เออ การลงทุนก็สามารถทำได้พอประมาณนะพอประมาณหมายความว่าอย่าเกินกำลังอ่าแล้วดูให้ดีด้วยว่าการลงทุนนั้นเป็นการลงทุนของจริงที่ดีจริงๆหรือการถูกหลอกลวงหรือไม่เช็คให้ดีประมาณนี้ เพราะเมื่อคุณมีเงินมากขึ้นก็จะมีคนอยากรู้จักมากขึ้นเป็นธรรมดานะครับคัดกรองดีๆเวลาคนเข้าหานะแล้วก็โอ้โห The Emperor โอ้พูดไม่ทันขาดคำชีวิตคุณจะเติบโตก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆทยอยเติบโตจากเคยมีปัญหามา ได้รับการแก้ปัญหาชีวิตสุขสบายมากขึ้นความสงบกลับคืนมาสติมาปัญญาเกิดคำทำนายที่หนึ่งจากใบนี้นะคุณจะเติบโตขึ้นมีอำนาจวาสนาบารมีด้วยตัวคุณเองหรือจากการสนับสนุนของผู้ใหญ่และอีกความหมายหนึ่งคือตอนเนี้ยไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่คุณมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็น backup ที่ดีผู้ใหญ่สนับสนุนดีมากใบนี้ออกมาทำนายดีได้เลยและราศีเมษก็เด่นไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนแวดล้อมนะครับแม้แต่เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนของคุณใครก็แล้วแต่ที่เป็นราศีเมษจะให้คุณประโยชน์อย่างสูงสุดเลยแต่ราศีอื่นก็ได้เช่นกันนะเพียงแต่ณเวลานี้ราศีเมษเด่นก็เท่านั้นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มีคำเตือนเล็กน้อยแม้ว่าคุณจะดวงดีแต่ระวังอย่าไปขัดใจกับผู้ใหญ่อ่าอย่าทำอะไรให้ผู้ใหญ่โกรธเพราะอาจจะเกิดปัญหาได้ถ้าคุณยึดถือความถูกต้องนะมีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนทำในสิ่งที่ถูกที่ควรผู้ใหญ่สนับสนุนคุณดีอย่างแน่นอนและคุณมีโอกาสเติบโตได้ด้วยนะครับไม่ธรรมดา กรณีที่คุณมองหาคู่รักคู่ครองอยู่คุณมีโอกาสได้คู่ดีเจอคนในเครื่องแบบเจอคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีได้ด้วยนะครับแต่มาดูซิว่าโชคดีของคุณข่าวดีข่าวใหญ่ของคุณเร็วๆนี้คืออะไรข่าวดีที่ยิ่งใหญ่ของคุณโอ้โห ชัยชนะทั้งปวง หกไม้เท้า Six of Wands ไพ่ใบนี้ความหมายคำจำกัดความตามตำราสากลก็คือ Victory Victory ชัยชนะ ไพ่แห่งชัยชนะ หกไม้เท้าปรากฏเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ต้องทำนายว่าเกิดชัยชนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในการแข่งขันใด ๆ หรือไม่ก็แล้วแต่แม้แต่การแข่งขันกับตัวเอง เออ แข่งกับตัวเองคุณก็จะเอาชนะใจตัวเองได้ บางท่านอยากทำสิ่งดีๆให้ตัวเอง แต่ทำไม่สำเร็จเลย พยายามมาโดยตลอด แพ้ใจตัวเองมาโดยตลอด อยากเลิกบุหรี่ อยากลดน้ำหนัก อยากออกกำลังกาย หรืออยากทำงานใดๆก็แล้วแต่ จากนี้ไปคุณจะเอาชนะใจตัวเองได้ นี่ชีวิตคุณจะดีขึ้น เมื่อเอาชนะใจตัวเองได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆด้วยตัวเองได้ลำดับถัดไปคือชนะใจผู้อื่นด้วย การชนะใจผู้อื่นมันดีตรงที่ว่าเราไม่ได้สร้างศัตรู เราใช้คุณงามความดีในการเอาชนะใจเขา ให้เขามานิยมชมชอบ ชื่นชอบเรารักเราด้วยน้ำใสใจจริง คุณจะได้มิตรเพิ่ม ได้สังคมใหม่ๆเพิ่ม และหยิบจับอะไรจะง่ายขึ้น เพราะจากนี้จะมี connection ที่ดีเข้ามาช่วยเหลือ มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมาก แต่ต้องขยันด้วยนะ ย้ำนะ ไม่ใช่ดวงดีแล้วนั่งรอไม่ได้นะครับนะ เราดูดวงไม่งมงายนะครับ ดูเป็นแนวทาง ดวงดีแล้วลุกไปขยันขันแข็งเลย เออ โอเค ไปกันต่อ เฮ้ย พลังงานดี หกไม้เท้ามาชื่นใจแล้ว Emperor มาก็ชื่นใจเมื่อกี้ ข่าวดีมาแน่นอน ความโชคดีมาเยือนแล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะมองเห็นหรือไม่ อ่า มีความพร้อมในการรับไว้หรือไม่ โชคดีจะมาเยือนคนที่มีความพร้อม อืม เตรียมความพร้อมดีๆนะครับ โอ้โห สามถ้วย Three of Cups พูดไม่ทันขาดคำว่าให้เตรียมความพร้อมดีๆ ความเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้น ไพ่สามถ้วยตามแบบฉบับ original ดั้งเดิม สามถ้วยดั้งเดิมนะ ไพ่ทาโร่เดี๋ยวนี้มีสวยๆ งามๆ วาดไปหลากหลายนะ ศิลปินสร้างสรรค์ไพ่ทาโร่ใหม่ๆออกมามากมาย แต่ไพ่ทาโร่สากลดั้งเดิม original สามถ้วยคือความเฉลิมฉลองยินดีนะ ผู้คนชูถ้วยชัยโยโห่ร้องยินดีกันขนาดนี้ ทำนายได้เลยว่าจะเกิดสิ่งดีๆ สิ่งอันเป็นมงคลกับชีวิตคุณ บางท่านมีโอกาสได้ไปร่วมงานมงคล หรือเกิดงานมงคลกับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานของตัวเองหรือของญาติหรือของคนใกล้ชิดใดๆก็แล้วแต่กิจกรรมใดก็แล้วแต่ที่เป็นงานมงคลงานเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โอเค ไปดูกันต่อเลยนะครับ พลังงานดีงามวันนี้ อืม ข่าวดีอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ คืออะไรขอให้ไพ่บอกทีนะครับ ขอให้ไพ่ขยายความทีนะ โอ้โห ราชินีเหรียญไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ มีทั้งราชินีถ้วยราชินีเหรียญ Emperor และไพ่ดีๆอีกมากมาย ราชินีเหรียญยิ่งออกมาตอกย้ำ confirm ว่าชีวิตคุณจะได้ยกระดับฐานะให้ดียิ่งขึ้น คุณสุภาพสตรีเสี่ยงทายได้ใบนี้ชีวิตคุณจะได้ยกระดับสูงขึ้นได้รับการเชิดหน้าชูตา มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเป็นที่ชื่นชอบยกย่องในสังคมนะครับ ส่วนคุณสุภาพบุรุษที่ได้ใบนี้ก็คือดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจน ซึ่งผมย้ำอยู่เสมอว่านารีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่านั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยง นารีอุปถัมภ์คือติดต่อสื่อสารประสานงานทำกิจกรรมใดกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดี มีสุภาพสตรีให้การสนับสนุนแบบนี้โอ้โหรับไว้เลย เป็นไพ่มหาเศรษฐีเลยนะ มีดวงรวยด้วย ถ้าคุณจับกิจการงานใดที่ถูกต้องถูกที่ถูกเวลา เรียกว่าทำในสิ่งที่ถนัดถูกที่ถูกเวลาคุณมีโอกาสรวยได้ เออ หรืออาจจะมีคนรวยมาอุปถัมภ์ได้ด้วยนะ แถมให้อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีคนรวยเข้ามาอุปถัมภ์ได้ด้วย แต่ต้องเข้าใจกันตรงกันนะว่า อุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย อุปถัมภ์คือคุณใช้ชีวิตของคุณตามปกติ ต่อสู้ด้วยตนเองทำงานขยันขันแข็งด้วยตนเอง แล้วขาดเหลือตรงไหนผู้อุปถัมภ์เขาจะมาเติมให้ นี่คือความหมายของอุปถัมภ์นะครับ โอเค ไปกันต่อนะ แล้วก็ ข่าวดีอันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้ โดดเด่นมาเลยวันนี้เรื่องสภาพความเป็นอยู่ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การเงินที่ดี การได้เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจอะไรแบบนี้ แล้วความรักความสัมพันธ์จะดีหรือไม่ อืม โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำ เรื่องความรักความสัมพันธ์หกถ้วยออกมา ต้องทำนายเพิ่มเติมว่านอกจากคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีการเงินที่น่าจะดีขึ้น แล้วก็พบปะผู้คนในแวดวงสังคมที่สูงขึ้น คุณมีโอกาสได้มิตรภาพเก่าๆกลับคืนมาด้วยหกถ้วยปรากฏขนาดนี้เพื่อนเก่ากลับมาแน่นอน คนในสังคมเดิมๆกลับมาแน่นอน บางท่านอาจจะตกใจ อ้าว แล้วแฟนเก่าจะกลับมาไหม แฟนเก่าจะกลับมาไหมหกถ้วย ก็มีโอกาสในบางท่าน แต่ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละท่านนะ อย่าเพิ่งหัวร้อนนะครับ กรณีที่แฟนเก่าบางท่านจบกันไปไม่ได้ทะเลาะกัน ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่ มีโอกาสที่จะยังเกื้อกูลกันต่อไป แต่ยกเว้นในบริบทของบางท่านที่ทะเลาะกันไปจบไม่ดี ก็ต่างคนต่างแยกย้ายก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกันอีกประมาณนี้เท่านั้นเองไม่ยากไม่เย็น แต่ผมมองว่าเป็นใครก็ได้ในสังคมเก่าๆ เพื่อนเก่าเด่นมากใบเนี่ยนะ อยากให้โฟกัสที่เพื่อนเก่ามากกว่าเพื่อนที่สมัยเรียนเพื่อนสมัยที่ทำงานเก่าอะไรแบบนี้มีโอกาสนำข่าวดีมาให้มาเกื้อกูลซึ่งกันและกันต่อไปในอนาคต โอ้โห ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมอีกสักหน่อย แล้วข่าวดีนี้จะมาเร็วๆนี้หรือไม่ จริงๆเราไม่อยากให้ไปใจจดใจจ่อเรื่องช่วงเวลาเพราะมันสามารถยืดหยุ่นได้นะครับแล้วก็ โอ้สี่ดาบอาจจะต้องรอคอยสักหน่อยสี่ดาบออกมาเขาก็ต้องทำนายตามตรงว่าไม่ทันใจแบบชนิดที่ว่าปุบปับจะไม่รวดเร็วชนิดที่ว่าเอ้ยวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยไม่ใช่อาจจะต้องรอเป็นหลักสัปดาห์หลักเดือนหรือหลายเดือนบางท่านอาจต้องรอเป็นปีขึ้นอยู่กับว่าคุณรอคอยสิ่งใดกิจการบางอย่างสามารถสำเร็จได้ภายในหนึ่งเดือนมันก็ได้ไวแต่กิจกรรมบางอย่างต้องรอเป็นปีมันก็ต้องรอนะครับมันแล้วแต่องค์ประกอบต่างๆที่ทั้งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นการปลูกต้นไม้ถ้าคุณปลูกต้นไม้ขนาดเล็กอ่าหนึ่งเดือนสามเดือนปีหนึ่งอาจจะเติบโตได้ผลละแต่ถ้าคุณปลูกต้นไม้ใหญ่คุณอาจต้องรอเป็นสิบปีอะไรแบบนี้ลองนึกภาพตามดูนะประมาณนี้เลยเอาเป็นว่าไม่นานเกินรอเพราะว่าไพ่ใบที่ออกไปตอนแรกนั้นบ่งบอกชัดเจนว่ามีดวงชะตาที่ดีมีดวงดีรออยู่นะครับสิ่งดีๆรอคอยอยู่ถ้าคุณไม่ใจร้อนจนเกินไปผมเชื่อว่าไม่นานเกินรอนะแล้วก็ ไม่นานเกินรอแต่มีคำเตือนออกมานิดหนึ่งห้าไม้เท้า Five of Wands ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณดวงดีก็จริงแต่ขอให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตน พูดให้น้อยสื่อสารให้น้อยเท่าที่จำเป็นหมายความว่าเวลาดีใจอย่ากระตกกระตากขออนุญาตแนะนำตรงๆนะไม่ได้ว่านะเวลาดีใจอย่าดีอย่าอย่าดีใจเสียงดังมากเออหมายความว่าดีใจเงียบๆเก็บความดีใจเก็บความชื่นใจไว้เฉลิมฉลองกันในบ้านในครอบครัวกับคนที่รักคนที่สนิทสนมก็พออะไรแบบนี้อย่าป่าวประกาศมากเพราะถ้าคุณมีความโชคดีแล้วป่าวประกาศมันอาจจะมีคนหมั่นไส้อิจฉาคุณได้อะไรแบบนี้แล้วก็มากคนมากความพูดง่ายๆมีความสุขเงียบๆจะดีที่สุดมีความสุขเงียบๆรวยเงียบๆและระวังถ้าคุณมีเงินมากขึ้นมาอย่าให้ใครรู้ถ้าคนรู้ว่าคุณมีเงินเขาจะมาเบียดเบียนคุณทันทีเลยนะครับประมาณนี้นะมีความสุขเงียบๆรวยเงียบๆท่องไว้เลยมากคนมากความอย่าให้ใครมารู้ความสุขของฉันฉันจะมีความสุขเงียบๆท่องไว้เลยประมาณนี้จริงๆเอ้ามากคนมากความจริงๆ สมัยนี้คนเราบางคนก็แปลกเออ พอเรามีความสุขเขาจะรู้สึกอ่าไม่ไม่ดีกับเราอะนะ มันก็แปลกแต่จริง จะเรียกว่าเขาอิจฉาเราได้ไหมมันก็ทำนองนั้นแหละแต่ไม่ต้องไปใส่ใจหรอกเขาทำอะไรเราไม่ได้ตราบใดที่เราประสบความสำเร็จด้วยตัวเองมันจะยั่งยืนไม่มีใครทำอะไรคุณได้ย้ำเลยว่ามากคนมากความมีความสุขเงียบๆอย่าประกาศเออโอเคไปต่อนะครับแล้วก็ ลุ้น ดวงดีขนาดนี้มีสิ่งที่ต้องระวังเล็กน้อยแต่ก็เป็นเรื่องพื้นฐานสามัญทั่วไปไม่ได้ยากอะไร หนึ่งถ้วยความสัมพันธ์มาแล้วเออกำลังนึกอยู่เลยว่าความสัมพันธ์จะออกไหมวันนี้เมื่อกี้มีหกถ้วยไปแล้วเพื่อนเก่าไปแล้วอันนี้หนึ่งถ้วยมิตรใหม่ จะได้มิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆจะมีคนเข้ามาผูกสัมพันธ์ใหม่ๆมีโอกาสได้สังคมใหม่แม้แต่มีคนมาจีบความเป็นหนึ่งถ้วยถ้าเป็นคุณคนโสดมีคนมาจีบลองเปิดใจคุยดูคบหาดูคุณมีโอกาสได้กัลยาณมิตรเพิ่มเป็นอย่างน้อยหรือถ้าจริตตรงกันศีลเสมอกันมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักได้แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วทำนายว่าคุณจะยังมีเสน่ห์อยู่ดีนะครับต่อให้คุณมีคู่แล้วคุณก็ยังคงมีเสน่ห์อาจจะมีคนมาจีบเรื่อยๆขอให้อย่าหวั่นไหวนะคู่ของคุณดีอยู่แล้วใครเข้ามาถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วใครเข้ามาคบเป็นเพื่อนเท่านั้นพอเว้นระยะไว้ให้ดีแต่คนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลยมิตรใหม่มาแน่นอนโอ้โห ข่าวดีรอบด้านจริงๆวันนี้ ย้ำเล็กน้อยมีคำเตือนเล็กน้อยคืออย่าให้ใครรู้เยอะว่าเรามีความสุขเออมีความสุขเงียบๆนะครับประมาณนี้อืมแล้วก็ พลังงานดีมาก ขอใบสรุปสวยๆสักหนึ่งใบสิครับวันนี้ ข่าวดีของคุณชัดเจนแล้วล่ะว่าเป็นเรื่องชีวิตที่ดีขึ้น คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมิตรใหม่ความสัมพันธ์ใหม่ๆการเงินก็ดีดีรอบด้านเลย ถึงเวลาดวงดีเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นมาพร้อมๆกันเลยจริงๆนะครับ ขอให้เชื่อมั่นขอให้มีศรัทธา โอ้โห Strength ออกมาจนได้วันนี้ไพ่ใบที่ผมชอบมากอีกใบหนึ่งหญิงแกร่งกับสิงโตไพ่ Strength เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายจากที่เปิดมาทั้งหมดวันนี้ชีวิตคุณอยู่ในช่วงดวงดีขาขึ้นแล้วมีโอกาสหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสังคมใหม่ก็ดีเพื่อนก็ดีคนรักก็ดีชีวิตจะถูกยกระดับขึ้นและเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายปัญหาใดๆจะได้รับการแก้ไขและยังมีโอกาสจะได้เจอคนที่คู่ควรนะครับหญิงแกร่งกับสิงโตนะสิงโตปกติมันไม่ได้ยอมให้ใครกอดง่ายๆภาพนี้คือหญิงสาวแกร่งที่กอดสิงโตอยู่เชื่องเลยนะใบนี้น่ารักมากเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายมีโอกาสเจอคนที่คู่ควรมีโอกาสได้คนรักที่ยอมคุณมากชื่นชอบคุณมากรักคุณมากทั้งรักทั้งหลงอะไรแบบนี้ก็ได้เออสุดยอดอีกสักใบไหม อีกสักใบไหมเอ้ยลองดูอีกสักใบ พลังงานดีงามขนาดนี้ อยากได้เดอะซันยังเลยอืมไม่รู้จะออกไหมวันนี้ แต่ไม่เป็นไรจะออกหรือไม่ออกก็แล้วแต่วันนี้ไพ่ดีงามออกมาเพียบแล้ว ถือว่าดวงดีนะครับ ขอใบส่งท้ายสวยๆสักหนึ่งใบ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ถือว่าดีทั้งนั้น แปดไม้เท้า Eight of Wands ยินดีด้วย ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังก้าวหน้าพุ่งทะยานไปข้างหน้าตามภาพแนวทางสากลทำนายไว้ชัดเจนว่าเมื่อใดแปดไม้เท้าปรากฏทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดคิดอ่านการใดดวงดีแล้วลงมือทำเลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ